สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามชีวิตเรียบง่ายสไตล์ฉัน มื้อนี้ก็มาใส่ถุงมือก่อนค่ะ พร้อมที่จะปลูกแล้วค่ะ บัดนี้ก็หยิบมาค่ะ ได้ถั่วมากระป๋องหนึ่งค่ะ เป็นถั่วสั้นเด้อ ถั่วเขียวเด้อค่ะ ก็สิปลูกค่ะ ลงมือปลูกค่ะ ปลูก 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 บัดนี้ เรียบร้อยแล้ว บัดนี้เราก็สิไปปลูกอันอื่นต่อเด้อค่ะ โอ๊ย ร้อนแท้บัดนี้ หลังจากที่ฝนตกเด้อค่ะ ร้อนอ้าวมาเป็นอาทิตย์ค่ะ มื้อนี้ฝนตกแล้วได้โอกาสที่จะได้ปลูกผักค่ะบัดนี้ ปลูกเข้าไปบัดนี้ค่ะ ตอนนี้ก็ขุดดินก่อนค่ะ ก็สิได้ลงปลูกค่ะ ปลูกชิดๆขอบแล้วค่ะ เวลามันขึ้นมามันจะได้เกี่ยวกับลวด บัดนี้ผัวก็ว่า โอ๊ย กูคือเฮ็ดคอกให้มึงดีแท้วะ คอกขังหมูเพิ่นว่า โอ๊ยเนาะ ก็ว่าไปเนาะ โอ๊ย คุณผัวก็ได้ บัดนี้เรียบร้อยแล้วก็ย่างมาเอาค่ะ ต้นกุ้ยช่ายหรือต้นตังโอแม่นบ่คะ เออ แม่นล่ะค่ะ บัดนี้ก็ได้มาสี่ต้นน่ะค่ะ ก็สิหาหม่องปลูกบัดนี้ ลงหม่องใดน้อบัดนี้เนาะ ลงหม่องใด หม่องใด หม่องใด โอ้ ได้หม่องแล้ว ขุดค่ะบัดนี้ เฮ็ดไปเรื่อยเปื่อยบัดนี้ข้อย ค่ะ ตั้งกล้องใหม่ โอ้ย อย่าเบิ่งหน้าเด้อ ผู้ฮ้ายแฮงคักค่ะ หน้าบ่ได้แต่งดอกเด้อค่ะ นี่ล่ะ ชีวิตเรียบง่ายคักค่ะ เฮ็ดไปค่ะ มาอยู่นี่หน้าก็บ่ได้แต่งจักเทื่อดอกค่ะ ธรรมชาติลงโทษทั้งนั้นล่ะค่ะ เว้าหัวๆขำๆนะคะ อย่าสิไปซีเรียสค่ะ ปลูกค่ะ สี่ต้น ปลูกให้มันแล้วบัดนี้ ปลูกแล้วแล้วก็สิได้รดน้ำค่ะบัดนี้ เบิ่งติล่ะ ได้เบี้ยมาค่ะ ปลูก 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 โอ้ ฟ้าวปลูกให้แล้ว ร้อน ร้อนเด้ คุณสาก็ถามเมียเด้อค่ะว่า ให้ซอยอิหยังบ่ ก็เลยว่า โอ้ บ่ต้องซอยหยังดอก นั่งเบิ่งซื่อๆนั่นล่ะดีแล้ว ย้านปลูกผัก ผักข้อยสิตาย มันสิบ่ขึ้น เพิ่นนั่งเบิ่งให้กำลังใจก็พอแล้วค่ะ ขุดเข้าไปค่ะ โอ้ย เพิ่นว่า ปลูกช้าแท้ คือบ่ปลูกเร็วๆ เพิ่นว่า ปลูกเร็วก็สิโยนทิ้งโลดตั่ว มันสิได้แล้วเร็วๆ บัดนี้บ่ต้องฝังดิน สิปลูกเร็วปานนั้นเว้ยเนาะ กว่าสิหาหม่องปลูกได้เว้ย โอ้ย คนเนาะ ค่ะ เรียบร้อยแล้ว ย่างบัดนี้ หาแนวปลูกใหม่ บัดนี้ อิหยังน้อบัดนี้ ภาษาเยอรมันติ Butter Beete เพิ่นว่า อันนี้ก็ใบก็ไปเฮ็ดสลัด หัวก็สิเป็นหัวแดงๆ เอาไปเฮ็ดกับข้าวกินเพิ่นว่า ก็นั่งโสกันกับผัว ใบมันกินได้เด้อเธอ ผัวก็ว่ามันกินบ่ได้ มันกินได้ กินได้ ใบมันน่ะ เขาเอาไปเฮ็ดสลัด เชื่อข้อยนี่ เพิ่นว่า โอ๊ย บ่เชื่อดอก เบิ่งอินเทอร์เน็ตก่อน กินไปทั่วทีปทั่วแดน โอ๊ย มันบ่ตายดอก เลยว่าจั่งซี้ กินได้ กินได้ เชื่อข้อย ผัวก็บ่เชื่อเด้อ เปิดอินเทอร์เน็ตเบิ่ง เพิ่นก็ว่า โอ้ มันกินได้ตั่วนี่ ก็กินได้ ฉันเคยเห็นในร้านนั้นอาหารเขาก็เอาผสมกัน แต่ว่าเขาใส่หน่อยเดียว เพิ่นก็ว่า เออ แม่นล่ะ โอ้ยเนาะ เถียงกันบักโดน ย้อนอันต้นอันบุตเทอร์บีเทอร์นี่ล่ะค่ะ กว่าสิแล้วเด้อค่ะ เถียงกันว่ากินได้กินบ่ได้ โอ้ยเนาะ โอ้ สิเสิร์ชอินเทอร์เน็ตเบิ่งตั้งแต่โดนแล้วล่ะ บัดนี้ ไป ปลูกให้มันแล้วบัดนี้ ปลูกได้แล้วสิได้รดน้ำค่ะบัดนี้ ร้อนก็ร้อนเด้อบัดนี้ เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็หนาว จักจั่งใดดูบัดนี้ โอ้ย เบิ่งเด้อ ปลูก ปลูกค่ะ ปลูกเข้าไปค่ะ ขุดค่ะบัดนี้ เพิ่นว่า กว่าจะหาหม่องปลูกได้บัดนี้ บักเขือเทศก็กำลังใหญ่แล้วค่ะ กำลังมีหมากมีหน่วยบัดนี้ ไปๆๆ โอ้ย ปัวก็บ่แล้วเด้อบัดนี้ โอ้ย กูคือมาเฮ็ดกรงขังมึงไว้คืออันหมูแท้ หมูน้อยแท้ เพิ่นว่า เว้าไปก็หัวเราะไปบัดนี้ ป๊าด ส่ำว่าเมียเป็นหมูเนาะบัดนี้ บัดกูมาเบิ่งเจ้าของ เออ กูก็คือหมูอีแท้ล่ะเนาะ เออ โอ้ย กว่าสิลุกได้ปวดหลังเด้อค่ะ นั่งโดนหลาย บัดนี้ก็หาน้ำรดเด้อค่ะ ปลูกเรียบร้อยแล้วบัดนี้ น้ำอยู่ใดล่ะบัดนี้ บัดนี้ก็สิพาชมสวนหลังบ้านเด้อค่ะ หญ้ากำลังขึ้นสูงเลยบัดนี้ ฝนตกบัดนี้ ทิ้งไว้เป็นอาทิตย์บ่ได้ตัด เพราะว่าถ้าตัดไปหญ้ามันก็สิตายบัดนี้ มื้อนี้ก็สิได้ฤกษ์ตัดหญ้า สามีว่า เออ มื้อนี้ตัดหญ้าดีกว่าเว้ย หญ้าขึ้นหลายแล้ว เพิ่นว่า ก็สิพากันตัดหญ้าบัดนี้ โอ้ มื้อนี้เพื่อนบ้านเพิ่นก็มายืนเว้ายืนคุยนำกันบัดนี้ หลังจากเพิ่นเว้ากับเพื่อนบ้านเสร็จแล้วค่ะ เพิ่นก็มาย่างเลาะถอนหญ้านะคะบัดนี้ มันอยู่ใดล่ะหญ้า มันอยู่ใดล่ะ เพิ่นว่า ย่างอยู่นั่นเพิ่นว่า แนมหาเพิ่น เพิ่นว่า ย้านบ่เห็นแฮงเพิ่นว่า ใส่ฮอดแว่นตาเพิ่นว่า โอ้ย ก้มหาเครือหญ้าบัดนี้เพิ่นว่า ถ้าปล่อยไว้เดี๋ยวมันสิคลุมเพิ่นว่า คลุมปึ๊บหญ้าหว่านไว้มันก็สิตายเพิ่นว่า เห็นแล้วก็ใช้อันตัก อันจกรากถอนโคนออกให้หมดเพิ่นว่า บ่ให้มันขึ้นได้เพิ่นว่า ย่างเลาะอยู่นั่นค่ะ ย่างอยู่เบิดมื้อ มันขึ้นมาก็จัดการออกให้เบิดบัดนี้เพิ่นว่า ย่างแนมหาเพิ่นว่า บัดนี้เราก็สิมาด้านนี้ของเราล่ะค่ะ คอกหมูของเรานี่ล่ะค่ะ คอกหมูฉันบัดนี้ โอ้ยเนาะ บัดนี้ จักอิหยังบุ มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งเพิ่นว่า
Weiß nicht, wo ich kann.
อันนี้ก็สิเป็นดอกหญ้าเองดีแล้วค่ะ บ่ได้ปลูกดอก มันขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ ที่ว่าเขาสิไปคั้นแทนใบยะนางนี่ล่ะค่ะ แกงใส่หน่อไม้ค่ะ ก็ว่าใช้แทนกันได้ค่ะ ผัวข้อยก็ขยันคัก เบิดมื้อเบิดเว็นคือกันล่ะค่ะ หาแนวเฮ็ดค่ะ บ่มีหยังเฮ็ดก็เบื่อเด้อ หาแนวเฮ็ด ย่างเลาะไป บ่ว่าแต่ผัวข้อยดอก ข้อยก็ย่างเลาะอยู่ในสวนน่ะเบิดมื้อเบิดเว็น อยู่ได้เบิดมื้อเบิดเว็นในสวน บ่มีเบื่อบ่อิหยังซั้น ปลูก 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 ปลูกดอกไม้ต้นไม้ค่ะ เบิดมื้อคือกันล่ะ เบิดมื้อยันค่ำค่ะ เบิ่งติล่ะค่ะ ดอกหญ้า เอ็นดูเบิ่งจ้ะ เบิ่งติล่ะ งามบ่ล่ะค่ะ โอ้ย เพิ่นน่ะ ดอกมันเด้อค่ะนี่ ดอกมันเริ่มแก่แล้วบัดนี้ มันขึ้นนี่ล่ะ ที่เขาไปเฮ็ดยาหม่องค่ะ เห็นบ่ใบมัน ต้นตัวผู้เด้อนี่ บ่แม่นตัวแม่เด้อ ต้นตัวผู้นี่ เขาก็สิเด็ดใบอ่อนๆ มันไปคั้นเป็นใบน้ำยานางบัดนี้ ก็บ่เคยกล้าจักเทื่อดอกค่ะ ยังบ่กล้าลองเบิ่ง ถ้าสิลองกินเบิ่งก็ต้องบ่ให้สามีเห็นอะ ถ้าสามีเห็น สามีก็สิจ่มว่า มึงบ่ย้านตายติ มึงคือเอามากินทั่วทีปทั่วแดน เพิ่นว่า อันนี้ก็สิเป็นสวนที่ว่าพากันเฮ็ดสองคนผัวเมียค่ะ จัดสวนน้อยๆ ก็ดูสวยงามดี ก็สิพามาเบิ่งต้นอันองุ่นเด้อค่ะ ที่ซื้อมาปลูกปีที่แล้วนี่ กำลังเป็นหมาก เบิ่งติล่ะ หมากขึ้นเต็มเลย ต้นน้อยๆ หนึ่ง มันกำลังแผ่ กำลังแตกยอดค่ะ นี่ งามบ่คะ หน้าใบไม้ผลิมามันก็จะแตกยอด นี่คือหมากของมัน กำลังเป็นหมาก นี่ โอ้ คือลาวคักแท้ เขาเรียกหมากเพิ่นว่า บ่เรียกพวงบ่ โอ้ เรียกจั่งใดก็แล้วแต่เธอแหล้วค่ะ เรียกหมากนะคะ นี่ ต้นนี้ปลูกได้ 3 ปีแล้ว เพื่อนบ้านเพิ่นเอามาให้ เพิ่นว่า โอ้ ฉันน่ะมีองุ่นให้เธอ เอาไปปลูกเด้อ เพิ่นว่า ก็คิดว่ามันสิตายบาดใด โอ้ ขึ้นงามคักงามแน่พัน พู้น คนอยากอวดสวนเนาะ พู้นน่ะ เบิ่ง นี่ล่ะ ศาลาข้อย ศาลาอันนั่งหน้าร้อนข้อยพู้นน่ะ นั่งได้อยู่เบิดมื้อ ลมเย็นคักค่ะ บรรยากาศนี่ค่ะในสวน มองไปหม้องใดก็เขียวชอุ่ม อันนี้ก็สิเป็นห้องไว้นั่งเล่นค่ะ เฮ็ดแล้วแล้วก็สิได้มีหม้องนั่งเล่นหลังบ้านบัดนี้ โอ้ย พู้นน่ะ เพิ่นก็ว่า เฮ็ดหยังอีกน้อฉัน เพิ่นว่า มองหาแนวเฮ็ดอีกแล้วเพิ่นว่า